สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับมาตินและนี่คือช่องหนังครอบจักรวาลนะครับจักรวาลของคนรักหนังนะ <laughs> ที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือของเล่น เพราะว่าเราอยู่กับรายการคนหัวทอ รายการรีวิวของเล่นที่เป็นมากกว่าของเล่นนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Funko Pop เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมเก็บ Funko Pop เป็นหลักกันเนาะแต่วันนี้เป็น Funko Pop แบบพิเศษนะครับนั่นก็คือมันมีขนนะ มีขนมีขนมีขนขนคืออะไรมันเป็นขนกำมะหยี่เขาเลยเรียกกันว่า Pop Flock นะครับ Flock ที่แปลว่าขนสัตว์หรืออะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้เห็นตัวละครที่มันเป็นสัตว์ต่างๆนะครับนี่ผมมีหมดสามตัว Tony Tony Choper นะครับ Exclusive Funimation ปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะ Ein จาก Cowboy Bebop นะฮะเป็นสติกเกอร์นอกงาน New York Comic Con นะครับและก็นี่ฮะ Punxsutawney Phil นะครับ Exclusive Amazon นะครับผมเห็นไหมทุกคนมันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้เขียนว่า Flock หรือว่าตัวขนแต่ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีสติกเกอร์นะครับจะเป็นว่างๆแบบนี้เห็นปะตัวใหม่ๆที่ออกมาตัวไหนที่มันเป็นตัวขนหรืออะไรเงี้ยมันถึงจะมีนะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาเล่นกันดีกว่าทุกคนจะเริ่มจากนี่ก่อน Punxsutawney Phil นะหรือเป็นไอตัวฟิลนั่นเองครับจากเรื่อง Groundhog Day แกะมาแล้วครับทุกคนเป็น Funko Pop ที่มีสัมผัสที่ดีครับอย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่ามันเป็นขนเนี่ยถ้าเกิดสัมผัสแล้วมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะเป็นกำมะหยี่นะครับอารมณ์เหมือนเป็นเบาะเก้าอี้โรงหนังอ่ะเออเป็นกำมะหยี่แบบนั้นเลยเนี่ยรายละเอียดก็ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีกำมะหยี่มาปนนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่ารายละเอียดดีมากๆทั้งการทำตาทำจมูกฟันอะไรพวกนี้มืออย่างเงี้ยมันจะเป็นไวนิลธรรมดานะครับเนี่ยฐานก็เป็นไวนิลแต่ว่าส่วนลำตัวที่เป็นขนน่ะเขาก็เป็นกำมะหยี่เว้ยทุกคน เออเอาเรื่อง เรามาดู Ein กันบ้างครับจาก Cowboy Bebop นะฮะโอ้ย น้องหมาน้อย Funko Pop Flock ใหม่ๆมันจะเป็นขนเกือบทั้งตัวเลยนะนี่ก็เป็นกำมะหยี่เลยนี่กำมะหยี่หมดตรงตาตรงลิ้นจมูกไม่ได้เป็นนะฮะตัวนี้ก็น่ารักตาน้อนตาน้องหมาน่ารัก ตัวสุดท้ายครับ Tony Tony Choper ตัว Flock ขนเช่นกันนะฮะตัวนี้ผมได้มาแพงด้วยเพราะตอนนี้ราคากลางมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าดอลลาร์แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ตัวเก่ามันก็ยังมีความที่หลายๆอันยังเป็นเอ่อไวนิลอยู่จะมีตรงที่มันเป็น flock จะมีตรงหน้าเนี่ยครับจะเป็นขนกำมะหยี่นี่ ตรงแขนตรงขาก็จะทำให้มันดูเหมือนกับเป็นสัตว์น้อยๆตัวเล็กๆตาน้อยน่ารัก ซึ่งป๊อปที่เป็นตัวขนเนี่ยมีหลายตัวนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์ต่างๆพวกยิ่งพวกดิสนีย์ที่มันเป็นตัวละครสัตว์นี่เยอะมากที่ทำเป็นตัว flock หรือตัวขนซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าบางตัวว่าเฮ้ย ชอบกิ้งซึ่งผมต้องบอกว่าป๊อปบางตัวเนี่ยมันมีให้เราเลือกแบบธรรมดาก็มีแบบ Flock ก็มีซึ่งไอ้แบบ Flock เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกตัว exclusive ร้านต่างๆชอปเปอร์เนี่ยจะมีตัวธรรมดาด้วยเออเป็นตัวธรรมดากับตัวขนก็จะเป็นตัว exclusive นะครับแล้วแต่คนชอบครับตัวขนมันก็น่ารักดีแต่ว่าฝุ่นเกาะเนี่ยทำความสะอาดยากแนะนำว่าเกิดมีตัวขนให้เก็บใส่ตู้หรือไม่ก็ใส่กล่องแบบนี้ดีที่สุดครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคนหัวทอย อี พี Funko Pop Flock นะครับผมความจริงอะนอกจากตัวขดแล้วเนี่ยมันยังมีตัวเรืองแสงตัวกากเพชรตัว metallic เออมีหลายแบบเลยเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอาตัวเรืองแสงมาให้ดูกันบ้างดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วแบบปิดไฟด้วยแม่งโคตรสวยเลยถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนังครอบจักรวาลด้วยนะครับก่อนไปนะเพื่อนๆฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเพื่อนๆชอบ Funko Pop ขนตัวไหนครับเออสำหรับคนหัวทอยนี้ก็ไปแล้วฮะเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย